สวัสดีครับ FC สาวน้อยสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งว่าผู้ใดไปนำกันเนี่ยนะครับ มื้อนี้ครับ ผู้ไปนำกันนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ก็ที่เดินทางไปนำกันนะครับ บนรถตู้นะครับ พี่บอย พี่เทิดพี่ พ่อ
พี่สอง ยอมยอมยอมยังน้อบัดนี้แม่นยังน้อบัดนี้เออ เออ แม่นหยังน้อ
พ่อนวพลนะครับ ประกอบกับนวพล
ตึงคิดเรื่องอะไรวะ
อันนี้
อันนี้ไม่ต้องบอกกับหัว
ปลัดครับบะเบิ้งแม่ครับว่าใครไปบ้างนะครับ อันเนี้ย เออนะ บอ
อาชีพเหรอ
อืม
ครับสวัสดีครับ
ลุงเล็ก
อันนี้บอส
พี่
เขากำลังนิยม <laughs> น้องแม็กบอกผมไม่เอาได้ไหม <laughs> ผมไม่เอาได้ไหมบอส
บอสแม็กครับนี่ครับบอสแม็กครับ เออ นี่ครับ เดินทางไปนำกันเราเห็นยังนี่อัพเทียบบ่ นี่ครับ อันนี้ยังมาอย่างนั้นมานอนคือมานอนอยู่บ้าน ฮะ
นอนอาแห้งนอนอาแห้งนอนอาแห้ง
ฮะ โอ้ยเนาะ
เอาไว้เต้นหนาหัน
โอ้ย นั่นแหละ
หนูยินคุณรู้สึกไงบ้างที่คุณไปเปิดรถผิดคันน่ะ
ไปเปิดรถผู้ใด
นั่นเนาะ ไปเปิดคันนู้นค่ะ
เอา
คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณไปเปิดรถผิดคัน
เจ้าบ่ได้จำว่าอีหยังเลยบอกตื่นขึ้นมาสิขึ้นขั้นไหนก็ขึ้นบอกเขาว่าไหนเจ้าเปิดรถ
รู้สึกหนาฟ้าหนาฟ้าเบิด นี่ละนอนก็นอนหลายกว่ามูตุ้มก็ตุ้มคักกว่ามู
บ่
ไม่เอาแห้ง
ไปขึ้นไปเปิดแล้วพ่อผู้ใดอยู่ข้างใน
บ่มีคน
เอา
ว่าจะขับไปนอนซอยอยู่
เขาขึ้นไปนั่งไป
คือ พอ มันไป ใครตัวบอกว่าขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็นอนเลยสินะ
ซื้อเราของรถเพิ่นนี่เด้โอ้ยพี่น้องขึ้นรถผิดคันมานะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ รถตู้ สีก็คือจังคนละสีอยู่ เออ เนี่ยครับคือคนละสีอยู่แล้วเอามาเปิดรถคันนี้ครับ แต่ว่ารถจอดอยู่พุ่นครับ ตอนนี้เราจะเข้า บุรีรัมย์แล้วนะครับ จะเข้าบุรีรัมย์แล้วครับ
เบิ่งโชว์ใหม่อีหลาครับ
เออ เปิดให้นะ
ขอไปเบิ่งโชว์ใหม่อีหลาหน่อย
เปิดให้นะ
สาวของบอลที่เฮ็ดโชว์ใหม่
บ่ให้เปิดให้
เมื่อแรกนี่ครับ
ออฟมักสลงปิ่ง
สวัสดีครับ
พญใช่ครับ เออ
สวัสดีครับ
ลัมโบสอง เปิดให้แน่เว้ย
นึกว่ามันเอาไว้ถือ บางนาครับ ไปแล้ว ยังบนถึงปานยายังครับผม
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่สาขาท่าเยี่ยมซอยโชคชัยที่ไฟฟ้าครับนี่แม่ฟ้าเข้ามาแล้ว
นี่ครับ ทีมงาน พักช่วงพักรถครับ
สวัสดีครับครับครับแม่ฟ้าทีมงานอยู่นี่เด้อแม่ฟ้าเด้อ
ช่วงพักรถครับ
แม่ฟ้าเข้ามาแล้ว
ใช่ สวัสดีครับแม่ฟ้า วะ สวัสดีครับแม่ฟ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งลำลำเรื่อยๆต่อ ครับ นี่พี่น้อง คนที่ร่วมเดินทางไปกับรถตู้วุฒิเจริญทรัพย์นะครับมี13คน ยังใจเย็นมีความรู้สึกไหนตื่นเต้นบ่มาสองรอบแล้ว
เด่น
สองรอบแล้วนะแล้วเดินทางกับผมเนาะ ที่ไปบ้านศรีเกตเนาะที่หนองคู่เนาะสองรอบเลยเนาะ เป็นไหนความรู้สึกกับรอบแรกกับรอบนี้ครับ
รอบนี้ตื่นเต้นกว่าอยู่
คือเก่า
แม่นบ่
<laughs> เพราะว่าเริ่มรู้จักแล้ว
แล้วรอบแรกเขาไป วันเกิดดิเนาะ
เรา
บ่ไปปิดวง
รอบแรก
ไปปิดวง
ไปปิดวงเราไหลต่อเนาะไหลต่อ
แต่ว่าบ่ได้ไปบ้านแต่ว่าได้ตื่นเต้นอยู่เพราะว่าจะได้ไปบ้านลูกสาวครั้งแรก
อันนี้สิไปบ้านบ่ได้ไปบ้านปิดวง
พูดเลย เอาเดี๋ยว
บ่ได้ไปบ้าน
รอบที่แล้วไม่เคยไปได้เคยไปบ้านเพิ่นบอก
อ๋อบ่เคยไปบ้าน
เอาแม่นเจ้าบ่
แม่นว่าสิไป
บ่ได้ไปกลับก่อน
แต่ว่าไม่ได้ไปบ้าน
ไป
อ๋อกับรถอีกกับรถตัวอีกคันนึงอ๋อนี่ความรู้สึกเพิ่นคือว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรก
ที่สิได้ไปบ้าน
ที่ไปบ้านลูกสาวเนาะ เป็นในแบบ
ใจมันก็เต้นตุ๊บๆ
บ่เคยไปเห็นแต่อยู่ในคลิป
คือจังมาปิดวงนั่นแหละอาการเดียวแบบเดียวกัน
บ่ แต่ว่าอาการนี้ตื่นเต้นก็เพราะว่าสิไปอยู่ ไปเห็นบ้านเพิ่นไปเห็นบ้านหอบฝัน ไปเป็นบ้านหลังใหญ่ๆ
ได้ไปทำบุญอิหยังพร้อมนี่นะ
จากคอกงัว น้อยๆเป็นในเป็นในเขาเอื้อนนี่ยังแถวบ้านนอกไหมเป็น
จากเบิ่งคลิปที่เป็นนอนอยู่ข้างของว่า
ฮะ
บ้านคฤหาสน์
บ่ไอ้ตอนเถียงหน้าเถียงไอ้คอกงัวหน่อยไหม
เพิ่ง
เขาเอื้อนเถียงหน้าบ่เถียงหน้าตะกี้มีต้นไม้ใหญ่บ้านนอกเฮาเนาะยังมาคืนไอ้ปิดไฟมืดปื้ดเลยเพราะว่าอยู่นอนไปนอนหน้าไหมเราซุมื้อนี้ก็เป็นคือ อาณาจักรของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงหลายๆคนเนาะอันนี้ก็ไปรอบนึงก็ไปแล้วเนาะพี่นุหินเนาะไปจักรอบแล้วโอ๊ยไปหลายรอบแล้วมั้งนี่
ไป
ไปหลายรอบแล้วแล้วไอ้นอกกินก็ไปหลายรอบแล้ว เพราะเดินทางไปกันตลอดนี่ครับนั่นแหละ ลอยมาลายเนี่ย นี่เป็นเด็กความรู้สึกดีใจปลื้มใจ
แรกเที่ยแรก
คือมา
บ่หลับบ่นอน
เที่ยแรกตื่นเต้น
บัดที่ว่ามาปิดวงแบบเดียวกัน
แต่สินอนเนี่ยก็มีคนกวนจังซี่บ่จังเสียงอีหยังอ่องรองอ่องแรง
ผู้ใหญ่บ้านประกาศรู้โพด
นั่นแหละนั่นแหละ
เมียแน่นอนอย่างเดียว
จนไม่ห้างนะครับ นี่ครับความรู้สึกจากพ่อแม่ FC นะครับที่เพิ่นจะเดินทางไปให้กำลังใจอีหลามื้อนี้ บุญกฐินครับร่วมกฐินนะครับที่บ้านน้องคู่ครับบ้านน้องคู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ฮอดจะฮอดบุรีรัมย์แล้วครับเนี่ยอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถามความรู้สึกนะครับ
เหมือนกันกับ YouTube
อันนี้พี่เทิดมาครั้งแรกไหมบ้านน้องคู่
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกไม่ยังไม่เคยมาเนาะ
ยังครับ
มีความรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมาก
เอาไอ้ดี คอยได้ยินเสียงเจ้าบ่เป็นเจ้าบ่เบาอยู่หลังรถ
นี่สองคน
เอาไปออฟบ่เจ้าเบาอยู่หลังรถบ่พ่อไอ้กอบ ได้ยินพ่อไอ้กอบเบา ตลอดทางไหมบ่อ๋อเออโชคดีสันเอานึกว่าคอยนึกว่าเจ้านอนเออ
นอนไม่หลับนอนไม่หลับตื่นเต้น
เนอะ เออ มีความรู้สึกยังไงตื่นเต้น
ใช่
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูกพี่ตื่นเต้นเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะเนี่ย
เลือกเมื่อวานทำงานทั้งวันเหรอ
เมื่อวานทำงานกลางคืน กลางวันก็ไม่ได้นอน
ตื่นเต้น
ว่าจะได้ไปบ้านลูกสาวครับ
เออก็รอรถอย่างเดียว
ใช่ใช่
รอรถ3-4 ชั่วโมง
ใช่
ไม่เป็นไรเขาก็คือความตั้งใจจะไปเนาะ
เรามาด้วยใจเรามาด้วยใจไม่มีปัญหาครับ
สุดยอดเออนี่แหละพี่น้อง นี่คือความรู้สึก FC พ่อพ่อแม่ FC ที่จะเดินทางไปบ้านอีหลานะครับ ไปบ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับมือบุญกฐินนะครับ วันที่ 1นี้นะครับ วันที่ 1นี้ครับ นี่แหละพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนี่ย คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับในการเดินทางนะครับนะคอมเมนต์เข้ามากันหลายๆกดไลค์กดแชร์ช่องวุฒิเจริญทรัพย์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องวุฒิเจริญทรัพย์นะครับโอเคครับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจึงว่ากันใหม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวออกเดินทางแล้วครับเดี๋ยวยังไงได้อัปเดตให้เบิ่งตลอดนะครับว่าฮอดไสแล้วเนาะครับเนาะ โอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณทุก คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับจากใจนะครับ จากช่องวุฒิเจริญทรัพย์ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย